1 2 3 4 5 6 7 8 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องกับบัน FTY นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้ว เช่นเคย ขอใช้ skin นี้ก็แล้วกัน นะวู้รอบนี้เอฟเฟกต์มานะ <laughs> แล้วเราอย่างแรกนะคะท่านผู้ชมวันนี้เนี่ย ตามที่เห็นในปกคลิปนะ เรามา Adventure Adventure โอเคนะ อ๋อ ใช่ เรามา Adventure แต่ผมตอนเนี้ย ผมมาสร้าง map นะครับ เป็น map ที่ผมจะใช้สร้างแล้วก็จะใช้เล่นด้วย เนาะ โอเคมาเริ่มอันนี้ก็จะเป็น barrier block นะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภูเขาของผมอะซึ่งมันสวยมาก ใครรู้ ใครอยากเล่นก็บอกวิธีเอา map ออกมาด้วยเนาะ ก็อย่างแรกก็คือผมก็สร้าง map ตามเนี้ย คือแบบ ก็แบบว่างเกินอึ๊บเดี๋ยวซ้ายมาอย่างนี้เนาะสำหรับคนที่กระโดดเป็นก็จะกระโดดถึงนะอ่ะฮะ ส่วนตรงนี้ที่ไม่วาง barrier เผื่อจะตกลงไปด้านล่างแล้วแบบ ต้องโดดขึ้นมาใหม่ มันก็จะโหดๆหน่อยตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะ ก็มาตาม torch นะ มันก็จะมี torch มา กระโดดอึ๊บเงี้ยเอาอะไรเนี่ย โหลดมาที่ อ๋อ ห้องลับเนาะ แล้วก็จะเจอ diamond นะ ก็ไปกระโดดใหม่ขึ้นมาใหม่นะจูดึบตึบนี่นะ ต้องกระโดดให้มันได้นะ เพราะผมวาง barrier ไว้กันตกไหมโอเค โอเค ไปไงต่อ ทางนี้เหรอ อันนี้ก็ต้องกระโดดข้ามไปนะ ซึ่ง โอ้ กระโดดไม่ได้ นี่ไง แล้วมันก็จะกระโดดขึ้นไม่ได้ มันก็จะยากยากยากไหม ยากมาก ตรงนี้นะ อึ๊บ อ้าว บินเฉยเลย เดี๋ยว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 ทับ time day ก่อน ทับ time day ทับ weather clear แล้วก็ทับ game mode นะครับ ทับ GAMEMODE MODE game mode S survival โอเค แล้วก็จะมาอย่างนี้กันนะ ซึ่งมันจะยากยากอ่ะ นะ ก็จะเป็นตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย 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 ยากจัง คือต้องโดดไปหาทอสนะ ยังไม่เคยลองเล่น map ตัวเองก็สร้างสร้างไปนั่นแหละ แบบเหมือน เอ้า เมื่อกี้ขึ้นได้แล้ว แล้วจะเดินลงมาทำไม คนสร้าง map ไม่วิ่งอีก กูสร้าง map เองยังเล่นยากอะแล้วคนอื่นเล่นจะเป็นยังไง เอ้ย ใครกด shift นะดี shift shift พอดี เออ เออ อย่าหล่นนะ อย่าหล่น อย่า โอ้โห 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 หล่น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 ไม่ได้วาง นี่ไงถึงแล้ว ยอด แล้วผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ผมจะสร้างเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ แล้วก็ทำเป็น TP ไป โอเค ไปไปไป ขี้เกียจพิมพ์แล้วอ่ะ ขี้เกียจพิมพ์นะ <laughs> ก็ เย้ นะครับก็ โอ้โห นะ เป็น KT เย่ เป็นไง น่าจะกดตอนที่ได้ diamond เพิ่งมานึกได้ โอเคนะ ขึ้นมาอันนี้ ใครตกไปก็มีสิทธิ์ตายอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปทำที่หลังก็แล้วกัน ส่วนตรงด้านล่างเนี่ย ท่านผู้ชม ตรงนี้นะ คือผมใช้พวกทับกิฟต์ใช้หมดเลย เอาออกไปก่อน โอ้ย เอา netherite block มา อย่างกับรวยมาก ดูดิ นะ barrier นะครับ แล้วก็ น่ากลัวมากเลยอะ skin อะ <laughs> นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน command นะ ทับ give ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ at a เว้น command command block block แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ทับ if at a เว้น spawn spawn นะ egg นะครับ แล้วก็เว้น 1 เว้น 51 มันจะเป็น NPC นะ ซึ่ง NPC เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เย้ วิธีไอ้นี่ก็ถูกได้ ขอดู command ก่อน คือว่าเปิดมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ผมจะเอาเป็นทับ title นะ เห็นพิกัดไหม เดี๋ยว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  ไม่ใช่อีโมจิ เอาอีโมจิหนึ่งก็ได้อะ เอาเป็นอีโมจิ สวัสดี อยู่ไหม โอ้โห ขอแต่งงาน กลับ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 เลยกลับเลย ตรงนี้นะ ตรงนี้บล็อกนี้นะ ทับ set world spawn นะ ในนี้ไม่ได้เซ็ตไม่ได้นะ ทุบลงไป ขอบล็อกหินหน่อยฮะ บล็อกหินนะ วันนี้ก็มาสร้าง map ล้วนๆเลย แล้วก็เป็น pressure plate เนี่ย เราจะต้องใช้ pen stone pressure plate ได้ไหมอ่ะ โอ้เหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟูขอลองทับเซตไปก่อน ทับ set set W R O L D S P A W N ทับ set world spawn W R O L D W O R L D W W O R L D S P A W N ทับ set world spawn โอ้ได้แล้ว ค่อยดีหน่อยคือตรงนี้เนี่ยไม่สำคัญนะ มันจะสำคัญที่เอาทับ set world spawn ออกนะครับ ก็มันจะสำคัญที่เราจะลองมาดู ทับนะครับ ทับ title at p เว้นโอ้ hello หมดกันชีวิต จะทำทับ title อ่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คือตอนนี้ผมต้องการทำทับ title นะ ซึ่งทับ title เราจะมาดูกันนะครับใน YouTube นะ มันก็จะมีทับ title ทับ title พิมพ์ search ไปใน YouTube เลย ทับ title เดี๋ยวนะผมปิดเสียง media ก่อน งั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นนะ นี่ welcome to อะไรเนี่ยแหละนะ โอเคนะ ก็จะเป็นตามนี้เนาะ แล้วก็ มันยากมากเลยอะ ไอตัว title อะ อันนี้เป็นทับ set O R O R L D S P A W N ก่อนก็แล้วกันครับ set world spawn ไปก่อน ส่วนตรงนี้เนี่ย edit ไอเนี่ยผมจะให้เอาเป็นคนปีนเขาอะ มีใครที่แบบ เอาคนนี้ดีกว่า edit นะ advanced add command ทับ ทับอะไรอะ ทับ say ฝนตกอีกละ at p เว้น hello ทำไมไม่ขึ้นเนี่ย ไม่ค่อยเก่งพวกเรื่องคอมมานะ โอเค ไป นะครับ ก็ กระโดดไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อึ๊บ อึ๊บ คือผมไม่ได้เล่นบนคอมไง มันจะก๊อปไม่ได้ แล้วก็กระโดดมาขึ้นไปด้านบนเลยก็แล้วกัน ทำ weather clear ก่อน ไม่ weather clear นะ ก็ weather clear นะ แล้วคือว่าตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่า ผมเนี่ยจะเอาทำเป็นเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาสร้างเฮลิคอปเตอร์กัน เสียเวลาไปเยอะไหมเนี่ย เยอะบ้างไหม 11 นาที ไม่เยอะเนาะ อ้าว เอาคอมมาไปหมดเลยอะ ไม่เป็นไร อือฮึ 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 อืม ผมทำไงดีอะ ดีอะ เฮลิคอปเตอร์อะเอาเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วก็ออกมามันก็ติดอะ เออ เอาอย่างนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เป็นวงกลมไหม เป็นนะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย ตรงกลางเนี่ย เวลาเฮลิคอปเตอร์มันมาเนี่ย ก็คือว่าผมเนี่ยจะใช้เป็น ดู Daylight Sensor Daylight Sensor นะ ดู Daylight Sensor แล้วก็เป็นไอตัว <coughs> ฮัตจิ้ว โอ้โห ฮัตจิ้วทีก็ไม่เกรงใจใครกันเลย นะ จะใช้เป็น redstone lamp อย่าลืม redstone กันด้วยก็แล้วกันนะ redstone lamp เนี่ยจะต้องเป็น H เฮลิคอปเตอร์เนาะ ตึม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 นะ แล้วก็จะเป็นปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ทำไมไม่ติดอ่ะ เออ พอทับ time day ฟิปเนาะมันจะดับ แต่ว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะแบบ จอกไป จอก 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 แล้วมันเปลืองพื้นที่ในการเราสร้างเฮลิคอปเตอร์นะ เจาะลงไปก่อน ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแหละ ก็แค่แบบ คือว่าเราเนี่ยจะต้อง พื้นที่มันแคบมากเลยอะ น่าจะได้อยู่นะ โอเค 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 เดี๋ยวนะสักครู่นะครับท่านผู้ชมก็ มาอีกนิด ผมมองยากมากเลยอะ ก็ย่อสิ เออ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว เข้าใจละ คือตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นบล็อก บล็อก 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 แฮ่ ถูก เอ้า ทำไมมันไม่ขึ้นอะ โถไม่เอาน่า โถ ผมว่ามันแบบ มันดูแบบไอ้นี่ไปอ่ะ มันยากไปไหม เออ แบบเอาทำง่ายๆพอเนาะ ไม่ใช่ทำไม่ได้ ทำได้ แต่แบบขี้เกียจทำอ่ะ เออ ใช่ ขี้เกียจมากเลยตอนเนี้ย โอเค glowstone ใช้ glowstone มาเลย เป่งเป่งเป่ง เป่งเป่ง เป่งเป่งเป่ง ติ้ง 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 อ้าว มองผิดเลยชีวิต เนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูทับเซคอมมานด์อีกทีแล้วกันนะ แล้วเราก็จะ TP เขาเนี่ย มาตรงนี้ ตึ๊บ แล้วก็ลงมา ตึ๊บ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะ ตึ๊บ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ตึ๊บ แล้วก็ทับเซนะ แล้วก็เหมือนว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหนสักแห่ง เราก็ต้องเดินทางไปนะ ซึ่งมันจะดีมากๆเลย มีคนถามว่าผมไปหาแบบไอ้ตัวที่มันเป็นภูเขาอย่างนี้ได้ไง ก็คือว่าบินไปเรื่อยๆ บินหาไอ้ตัว texture ที่มันดีๆไปเรื่อยๆนะ ซึ่งตอนนี้เกมบั๊กมาก โอเคครับ ซับเซต เดี๋ยวสิ ผิดอัน setting ผิดอัน survival เนาะ จริงๆจะใช้ game mode ก็ได้แหละ แต่ไม่เอาอะ ขี้เกียจ อัดทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็ลง โอเค นี่นะ ย่อ อึบ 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 ดูสิว่ามันจะยาก เออ ยาก ยากอยู่ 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 อย่างชอบอะ อย่างยากอะ เออ อย่างยากอะ อย่างยากอะ เออ เออ เป็นไง อย่างยาก ผมพูดเลย อย่างยากอะ เออ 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 ต้องมีคน skill parkour นะ เออ เนาะ อย่างนี้ เราก็จะไปเอา diamond ดีไหมอะ สมมุติไปเอาก็แล้วกัน แล้วก็ขึ้นมาใหม่เนาะ ใครจะเอาก็เอา diamond สำคัญยังไง เดี๋ยวก็รู้นะ อึ๊บ อึ๊บ อย่างยาก อย่างยากอะ เออ ตก มันเกรียน อย่าหล่นนะ มันเกรียนได้ไหม มัน หล่นเลย ชีวิต อึ๊บ โอ้โห หล่นไกลมาก หล่นอย่างไกลอะ ปีนภูเขาเองก็แล้วกันนะ สำหรับคนที่หล่นผมไม่ทำทางขึ้นให้ก็แล้วกัน เอ้ย ติด วิธีง่ายๆสำหรับคนที่เล่นนะ ไปไหนต่อ อ๋อ เอออ๋อ เคยผ่านแล้ว ลืม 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 เคยผ่านแล้วนี่ มันจะยากไปไหนเนี่ย เอาจริงๆ แมปอย่างยากอะ เออ โดดขึ้น ปึ๊บ ตรงนี้มันโดดขึ้นได้ ขึ้นไป อ่ะ ลงมา ตามสเต็ป ตามสเต็ป อึ๊บ ตามสเต็ป ตามสเต็ป อึ๊บ เออ เป็นไง บอกแล้วว่าตามสเต็ป ขึ้นมาเลย ถึงแล้ว โอ้โห ยากอยู่นะ chapter 1 come up to the hill เออ come up to the hill นะ survival นะ ก็อันนี้เป็น survival ก็แล้วกัน อันนี้ creative โอเค เดี๋ยวค่อยไปทำ command say อะไรของคุณก็แล้วกันนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะโคตรชอบอะตา Enderman อะคือว่าเราเนี่ยจะสร้างเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ยจะต้องมีอะไรมากมายนะ ซึ่งแบบยากมากในการที่จะคิดนะ นะท่านผู้ชม อือฮึคิดออกแล้ว โอเค คือว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เป็นอันนี้หนึ่ง แล้วก็ใช้เป็นไอตัวที่เขาเรียกว่าเป็นใบพัดก่อนอะอือฮึอือฮึอือฮึเฮลิคอปเตอร์ใหญ่ไป ผมก็จะทำเป็น come on ตึ๊บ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 ดีไหมเป็นรูอีก ชีวิต ชีวิต นะ ชีวิตอาฮ่าพังหมดแล้วโลบ้า เออ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำเป็นทางขึ้นนะ แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวด้านบนเนี่ย smooth stone smooth smooth stone where is smooth stone you know no ขอบคุณ ชีวิต smooth stone หาไม่เจอนี่ปะ stone ใช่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 หาเองก็ได้ smooth stone อือฮึ นี่นะ แล้วก็เอาแบบเยินขึ้นมา เหยิน ใช่ไหม แล้วก็เป็นตรงนี้เนี่ย ด้านหน้าเป็นที่นั่งของคนขับนะ แล้วก็เป็นด้านหลัง ใช่ไหม ตึ๊บ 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 ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นประตูเหล็กนะ เพื่อที่เขาจะได้มองไม่เห็นครับ ก็มองไม่เห็นเนาะ นี่ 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 เอาด้านหลังให้มองไม่เห็นก็แล้วกัน นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นตึ๊บตึ๊บ เป็นคนขับนะ เต็ง นี่ จะเป็นประมาณนี้ เฮลิคอปเตอร์ อ้าว เอาการ์ดหายไปอีก เออ ต้องอย่างนี้ โอ้ย ฝนตกอีก ด้านบนมันสูงไง มันก็เลยแบบว่า นะ ก็ตามนี้แหละ ใบพัดเนาะ แล้วก็คือผมตอนนี้อยากได้สแลบ สแลบ แต่เป็นแบบสแลบอะ เอ้า แล้วสแลบมันจะไม่เป็นสแลบหรอ Smooth stone slab มี smooth S M O O T smooth stone slab ไม่มีแบบ stair หรอ โอ้ ไม่มีบันไดนะ ใช้เป็น stone brick นะ เฮ้ย อันนี้ด้วยแหละ สวยดี ชอบ ก็คือว่าผมเนี่ยจะใช้เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นไป ตึ๊บ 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 นี่นะ ก็จะเอาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่าฮะ แล้วก็เป็นขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็มีตรงนี้ ขึ้น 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 ขึ้นสูงไปไหม สูงไป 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 เอาต่ำลงมาหน่อย ดูสวยดี ชอบอะ ดูชอบ แล้วอย่างชอบอะ นี่ยืนเหมือนนั่งตรงนี้ได้ด้วย โอ้โห โอเคนะ ก็มาสร้างเฮลิคอปเตอร์ต่อให้เสร็จกันเลย ปึ๊บ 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 อื้อหือ ไปได้ อึ๊บ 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 มา เอารั้ววางไว้ตรงไหนดี ให้เหมือนแบบสามารถ มันจะดูแบบไอ้นี่ไปไหม นี่แหละ เนาะ แล้วก็ขึ้นมาอีก แล้วก็ทำทั้งอย่างนี้ทั้งสี่ด้านเลย ไม่สวยอะ่ะ ผมว่าเอาแนวตรงดีกว่า เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาจนท่านผู้ชมบอกขี้เกียจดูละ <laughs> ตึ๊บ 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 นะ ใบพัดเล็กไปมั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ สอง สี่ นี่นะ เฮลิคอปเตอร์ของผมยังสวย สูงไปอ่ะ เนาะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำเป็น อย่างนี้ก็แล้วกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ command ลงไปก็แล้วกันนะ โอเคป่ะ command แบบต่อลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมคนที่มาเล่นแบบผม ตรงนี้เนี่ยปิดไว้ก่อน คือขี้เกียจเอาไอ้นี่มาไง เลยใช้หินนั่นไปเลย อย่าลืม diamond ก็แล้วกัน เตือนแล้วนะ นี่กับมันตัวชีนี่ผมก็จะ TP เขาอาจจะมาประมาณนี้ ลงมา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 ไปเรื่อยๆอ่ะ แบบรวดเร็วอ่ะ ปึ๊บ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 มีคนถามแล้วทำไมไม่ TP ไปอีกฝั่งหนึ่งเลย มันจะดูแบบไม่ smooth อ่ะ เฮลิคอปเตอร์ของผมยังสวยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จื้อฮู้ฮู้ อย่างนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เย่ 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 สวัสดีครับ ฮู้ฮู้ นะครับ ก็ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ